อ่ะคุณผู้ชมฮะเรื่องแรกที่จะพาไปสนุกสนานกันที่สระบุรีไปดูการแข่งขันตำส้มตำลีลาจะดุเด็ดเผ็ดมันขนาดไหนไปดูเลยฮะ
พิเศษตามคำขอแม่
นี่
เทเลทับบี้
เมามันอะไรขนาดนั้น
โอ้
โอ้ไอรอนแมนสไปเดอร์แมนแล้วนี่โอ้โหนางรำ
โอ้โห อืม
แต่ละคนลีลานี่สุดจริงๆ
ค่ะ
กับบรรยากาศการแข่งขันส้มตำลีลาที่เทศบาลเมืองสระบุรีเขาจัดขึ้นในงานมหกรรมอาหารครั้งที่สิบ
เย
จัดขึ้นนะวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นี้ถึงสามมีนาคมนี้นะครับที่บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองสระบุรีลองไปกันไหมสระบุรีอ่ะ
้
ไปไป
อืม
เออบางคนบอกแค่ขับผ่านอย่างเดียวจะทะลุไปทาง
เออแวะหน่อย
ดิฉัน
อีสานใช่ไหม
สิ
ก็ดิฉันแวะนะเออแวะซื้อกะหิรี่ปั๊บมา
เออแวะกันหน่อยส แล้วที่เห็นเห็นอาชัยกะหรี่ปั๊บเขาอร่อยขึ้นชื่อแล้วที่นี่น้องๆนักเรียนจากโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองสระบุรีเขาก็มาร่วมแข่งแข่งขันกัน
ค่ะ
สามทีมนะทีมที่หนึ่งจากโรงเรียนเทศบาลสามวัดบ้านอ้อย
อืม
มาในชุดเทเลทับบี้เห็นไปแล้วเมื่อสักครู่
น่ารัก
ค่ะ
มีชื่อทีมมีชื่อทีมด้วย
ว่า
ตำตลาดแตกสวยแซ่บเวอร์ by ครูยุ้ย
เออ
ชื่อยาวนะอ่ะทีมที่สองจากโรงเรียนเทศบาลเจ็ดวัดแก่งขนุนมาในชุดเหล่าอเวนเจอร์ในชื่อตำแหลกสูตรผีบอก
โอ้โห
<laughs>
ดูนี่อเวนเจอร์
อ่ะและทีมที่สามจากโรงเรียนเทศบาลสี่วัดบำรุงธรรมในชุดสาวอีสานรอรัก
มี
ค่ะ
โอ้แล้วเขามีชื่อการลำของเขาว่า ส้มตำพันลิ้นกินจนลิ้นพันกัน
โอ้
โอ้โห
ย
ผมว่าแค่ชื่อก็ชนะไปเลยเหอะ
จริงนี่เขาแข่งกันที่ชื่อหรือแข่งกันที่อะไรคะเนี่ย
ตัดสินก่อน เออ
ลีลาและรสชาติของส้มตำครับ
สุดยอด
เมื่อตำเสร็จแล้วนายกเทศมนตรีเมืองสระบุรีปวดหัว
ค่ะ
อืม
ไม่ได้กินไปแล้วปวดหัวแต่ด้วยความที่ว่ารสชาติมันดีจริงๆแล้วนักเรียนแต่ละคนลีลาไม่ธรรมดาไม่รู้จะตัดสินให้ใครชนะ
สัว
ตัดสินลำบากลำบากใจ
มันสูสีมันสูสีสุดท้ายผู้ชนะมีเพียงหนึ่งเดียวและทีมที่ชนะเลิศก็คือ
เออ
ทีมจากโรงเรียนเทศบาลสี่วัดบำรุงธรรมในชุดสาวอีสานรอร
เอั
ก
อุ้ย
อ
อ่ะแต่ทุกทีมอะในช่วงการประกาศรางวัลก็จะขึ้นไปเต้นไปรำอีกหนึ่งรอบ
ค่ะ
ค่ะ
เรียกได้ว่าสู้และแข่งขันกันมาตั้งแต่ช่วงกลางวัน
อืม
ยันกลางคืน
นี่ก็เลยเป็นที่มาของคำว่า
โอ้โห
ว่า
ตำนาน
เห็นไหม
นานข้ามวันข้ามคืนกันเลยทีเดียว
นึกภาพดูนะ
เออ
ถ้าตำตั้งแต่กลางวัน
ค่ะ
แล้วมาเสิร์ฟตอนกลางคืน
อืม
ก็ตำเละ
ตำนาน
มันนานไป
มันนานดี
ค่ะและ
อ่ะได้รางวัลกันไปแล้ว
สนุกสนานกันมากจริง
ไอ้ มันเป็นกิจกรรมที่เหมือนว่าส่งเสริมให้คนในในอำเภอเมืองเนี่ยนะฮะแล้ว
ค่ะ
ๆค่ะ
ก็ที่สระบุรีเนี่ยเขาได้มาร่วมงานนี้ก็ลองไปกันดูผมว่า
เออ
ค่ะ
ของกินของอร่อยน่าจะมีให้ได้เลือกสรรกันเยอะ
เยอะ ใช่ค่ะ
ถูกต้องนะคะมีเวลาก็แวะเวียนกันไปเนาะจังหวัดสระบุรีนะคะ